สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู sumitomo sh หนึ่งร้อยสามสิบขีดหก ทีมงานเสียคริสหรือว่าปาสุนครับนะ โอ้ วันนี้นี่ สามสิบแล้วยังไม่หยุดครับนะ แอบมาเล่นงานอยู่แถว ในหลืบพี่น้อง ใหม่ป้ายแดงสดจริงๆครับนี่ หนึ่งพันชั่วโมงครับเอาซีรีส์ห้าร้อย ขุดสระฝีมือมากพี่น้องเลย บ่อเก่าครับขยายเอา แม่ ฝีมือขั้นเทพเลยเอ๊ะใครขับแล้วนี่ สิบสามตันครึ่งครับ น้ำหนักปฏิบัติการ ดูแลโดยลีดเวครับ สี่ เจ เจ เค เจ็ด วี ตัวเดินคายาบ้าครับ แท็กเจ็ดสิบ roller roller นี่ เจ็ด roller เจ็ด carrier หนึ่งครับนะ <laughs> ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร bucket ของเขา จัดเต็มอุ้มครับ นี่แกแกะมาได้เอ๊ะน่าจะประมาณสัก สามสี่เดือนไหมน้อง รอเฟี้ยวเลย นี่ก็ประกอบหรือว่า ประกอบที่อินโดนีเซียนะพี่น้อง ดูแลโดยลีดเว มีความเร็วสูงเหมือนกันครับ โอกาสกาดข้างละสองครับนะ roller เพิ่มเป็นเจ็ด carrier หนึ่ง เครื่องยนต์ สี่ เจ เจ ครับนะ อุ้ย เก้าสิบห้าพลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที เดี๋ยวนับหลอดไฟข้างหน้าหน่อย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก โอ้ โอ้หลอดไฟนี่หกดวงด้วยกันครับเยอะที่สุดแล้วสำหรับ sumitomo นี่ เอา ร้อยเจ็ดห้าไปแล้วครับ เฮ้ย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  เดี๋ยวจะจะเหยียบไปถังแก๊สเนี่ยหัวหน้าเอาออกแน่น่ะ เครื่องครัวเครื่องครัวน่ะ อุตสาฝีมือครับเนี่ย โอ้ย ยังกระสะหลวงครับขุดนี่ สุดอิลี งามงามงาม โอ้มีแต่รถแรงๆนี่เนี่ย สามสิบ ธันวายังไม่หยุดครับโอ้เอื้อมสุดแขนนี่ เจ็ดเมตรสี่นั่นแหละครับพี่น้อง เออ สีเหลืองนี่ เหลืองสวยครับนะ เอ็ดเอ็ดร้อยสามสิบขีดหก นิ่งดีครับ สงสัยวันนี้สามสิบแล้วก็หยุดแล้วเนี่ยวิ่งแค่ สามเอ็ดหนึ่งสองสามน่าจะหยุดอีกครับ ดินสวยด้วยครับนะ เออหน้าดิน หน้าดินเยอะโซนนี้ บุงกีห้าฟันครับ ดึงเบานะดึงเบา sumitomo ฝาปิดเครื่องก็จะเป็นติดกับ ท่อไอเสีย จะยิงตรงแล้วก็ ปลายท่อใหญ่ๆพี่น้องนะ มีค่ายเดียวที่ เวลาเวลาฝนตกจะไม่เข้าท่อครับอ้าว ไม่กล้าไม่กล้า ลั่นโอ้ใส่เยอะนะ ใส่เยอะอยู่พี่น้อง อ่ะ ส่วนราคาดินไม่แน่ใจ ว่าเท่าไหร่ ที่แน่ๆคือตักตักดำละร้อยครับนะ ประมาณแปดสิบเก้าสิบร้อยแล้วแต่ sumitomo ถือว่าตัวท็อปนะ รถขุดที่ประกอบอินโดนีเซียก็มี sumitomo ฮิตาชิครับนะ อ๋อ โอ้ดูฝีมือแก สุดที่ลีครับ ทีมงานปลาสุนพันร้านครับนะ บริหารจัดการโดย น้องคริส โอเคก็รับซื้อข้าว ทำไม้ล้อมด้วยขายของชำด้วยเออ นะครับ รับดูดสิ่งปฏิกูลด้วยเอ้ยทำหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ทำรถขุดด้วย เออ เสียเงินไปใส่เบิร์ดป้าสุน แต่ว่าแกมอบให้ลูกชายครับนะ ลูกชายก็บริหารจัดการไป คนหนึ่งก็ดูรถขุดคนหนึ่งก็ดู รับดูดสิ่งปฏิกูล รายได้ดีครับ ขายของชำด้วยก็แบ่งกันไป เอ๊ะเหมือนฟันจะหมดแล้วเนี่ย พันชั่วโมงครับนะ ว่าเงาจริงๆเลยรถเนี่ย โอ้ช่วงล่างยังเปรี้ยครับนะ ตัวเดินขายยาบ้าอ้าว เออใส่ลายใส่ลายครับทีมงานนี่ ปลาสุน ไม่ห่วงดิน โอ้ เการอเการอ สิบสามตันครึ่งนะ เครื่องยนต์อีซูซุครับนะ สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ ปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี ดูผลงานอีกครั้งหนึ่งครับนะ บ่อเก่า เออตรงดิ่งเนี่ยครับนะ เก่ารอ แท็กเจ็ดสิบครับ โอ้ย <laughs> รอรถดำก็ แต่งสโลปรอครับ โอ้ดินยิ่งลึกนี่ยิ่ง ยิ่งสวยครับ ก็ยังยังสดมากครับนะ นี่แกก็ดาวมานะยังผ่อนยังผ่อนไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง sumitomo ก็ให้สี่สิบแปดเดือนกับหกสิบเดือน แล้วแต่ชื่นชอบครับนะ ถ้าเป็นสองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก ก็มาแคน กันนู่นแหละครับ ซี เอช เค นะมีเสียงเตือนนะเสียงออดด้วยนะ เกาไป โอ้มุมก็สวยอยู่ แล้วติด ติดท้ายว่าลิดเว ลิดเว อ่า โทรได้ทุกวัน หนึ่งสี่หกสองวัดสารติดไว้ข้างรถพี่น้อง ฟังเสียงเครื่องกันนะ อ่ะ เดี๋ยวรอรถมาครับ เวลาหมดหมดเวลาครับสวัสดีครับ โอ้
ทำไมกันนี่บอก
แมน หลงทางมาเรื่อยนะ หยุดไหมวันนี้หยุดไหม
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมั้ง
เฮ้ยเอาเบิดได้ป่ะ อ๋อ โอเคโอเคลอกลอกนาด้วยนี่ ตรงนี้นะ กินนากินนา โอ้เจ๋วเจ๋วโอ้ว่าลอกนาด้วยครับนะ อ่ะ เอ้ นี่ โชเฟอร์จักรป่ะนะ จานจักรป่ะเนี่ย ผิดพลาดขออภัยนะลืมชื่ออ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ